สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็ จะมาดูสวนแตงโมของยายลันนะครับ แตงโมที่หยอดเมล็ดนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มาดูนานแล้วนะครับ เป็นยังไงติดน่าจะติดลูกแล้วนะครับ นานแล้วนะครับ แล้วเรามาดูที่ครับเป็นยังไงนะครับ งามไหม นะครับ เพราะว่า แตงของแกก็ น่าจะมีลูก แล้ว เห็นไหมครับ แตงของแกนะครับ ก็ต้นเล็กอยู่ไม่ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็ติดลูกแล้วนะครับ แตงแกน่าจะเด็ดลูกแล้วนะครับรอยเด็ดลูกอยู่เห็นไหมครับ เราก็เด็ดลูกทิ้งนะครับ แล้วก็นี่ลูกจริงนะครับ ที่แกเอานะครับ ลูกแตงลูกไหนแกก็ยังไม่ได้เด็ดลูกก็มีนะครับ แต่นี้แกก็ว่าช่วงนี้มันก็จะ แตงโมมันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่แกก็เลย เอาลูกเลยนะครับ เห็นไหมครับแตงใกล้ตอนะครับ แตงใกล้ตอนะครับจะลูกเล็ก นะครับ ลูกไม่ใหญ่แต่ก็โอเคอุดมสมบูรณ์ดีใช้ได้นะครับก็ลูกสวยดีอยู่ นะครับ แกก็ใช้สารหยดเช่นกันแต่ แกว่าขาดน้ำสารน้ำหยดไม่พอเพราะสารน้ำหยดน้ำมัน สายมันห่างนะครับน้ำหยดมันห่างเขาก็เลยสูบน้ำช่วยเข้าช่วยนะครับ เห็นไหมครับรอยที่เขาสูบน้ำเข้าช่วยนะครับ นะครับ ตามจริงไม่ไม่สูบใส่ก็ได้นะครับเพราะว่า ไงก็ ถ้าสายน้ำหยดเรา ใส่นานๆหน่อยก็ชุ่มชื้นเหมือนกันนะครับ มาดูแตงโมของแกนะครับเป็นไง ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีติดลูกเลยนะครับ ลูกไหนก็ติดลูกใหญ่แล้วนะครับ เห็นครับลูกใหญ่แล้วนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ยังลูกใหญ่ อันนั้นก็ยังไม่ติดลูกนะครับ แตงโมเนี่ยการแตงโมหยอดหยอดเมล็ดนะครับ ก็จะออกไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับลูกไหนก็ติดใหญ่อันไหนก็ลูกเล็กนะครับ ลูกไหนก็ลูกเล็กอันไหนก็ลูกใหญ่ นะครับ แตงโมนี่ครับดูแตงโมขาดปุ๋ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่า เราให้ปุ๋ยไม่ค่อยได้นะครับถ้าอยากให้งามๆหน่อยก็เร่งปุ๋ยให้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของสวนไปอยู่ตรงไหนสงสัยเลี้ยงงัวอยู่นะครับ เลี้ยงงัวน่าจะเลี้ยงงัวนู่นฝูงงัวเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ เจ้าของก็น่าจะเห็นเดินไปกระท่อมเมื่อกี้นะครับยายรันนะครับ อันนี้ก็น่าจะ จำวันไม่ได้ไม่ได้นับวันผมลืมวันแล้วนะครับ ไปว่าไม่รู้ว่าแตงโมนี่ได้กี่วันแล้วนะครับ ก็ติดลูกจริงไปแล้วนะครับ ก็ติดลูกไปเรียบร้อยแล้ว เก็บปล่อยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกก็กำลังเท่า กำปั้นนะครับ ใหญ่กว่ากำปั้นนะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ หรือลูกไหนก็หนึ่งกิโลไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แตงโมของแกนะครับ แตงโมนี่แก ก็ติดใกล้ตออยู่นะครับรอยมีกาก็มาสำรวจ นะครับ กาก็ลอยมากิกอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่รอยตอนนี้ก็รอยกิก เลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรอยกิกนะครับ เราต้องช่วง แตะไอช่วงแตงกำลังเริ่มลูกใหญ่ๆนี้เราต้องหาวิธีการไล่กานะครับ เฝ้ามันหรือแล้วแล้วแต่เราจะหาวิธีนะครับ มาไล่กับกานะครับ แตงโมลูกติดดูนะครับ ลูกติดขนาดนิดนี่ติดปลายเลยนะครับ ลูกนี้ดีนะครับ ติดปลายเลยนะครับ ปลายยอดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ลูกเขาก็โตอ้วนดีนะครับ อ้วนดีมากเลยนะครับ นี่ครับปลูกแตงโม ช่วงเดือน มกรา ก็จะต้นแตงก็ออกจะมาประมาณนี้นะครับ จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเริ่มสู่อากาศร้อนนะครับ แล้วก็เป็นแตงหยอดเมล็ดนะครับ แล้วก็ขาดประสบการณ์ในการปลูกด้วยนะครับ แตงโมแกก็ลูกใหญ่พร้อมที่จะ ใกล้ถึงวันจะเก็บนะครับนี่แต่ลูกก็โตได้แค่นี้นะครับ แล้วเรามาดูตอนที่ใกล้จะสุกนะครับ วันไหนที่สุกเราจะมาดูว่ามันแก่วันตอนไหน แล้วเราต้องถามเจ้าของเขานะครับ ว่า แตงนี้ได้กี่วันแล้ว เราก็จะไล่วันถูกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ของพันแตงของแกนะครับ แกเอาตะวันตาตะวันต้นกล้า ของกินรีเอ็กตร้านะครับ นี่พันธุ์ของแกนะครับ ที่แกก็ทิ้งกระป๋องก็หยอดเมล็ดเอานะครับ ลูกก็แตงโมก็ติดดีอยู่นะครับ เพราะว่าหยอดเมล็ดนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ ลูกไหนก็ติดบ้าง ลูกไหนก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าจะขึ้นไม่พร้อมกัน ลูกต้นแตงไหนเกิดก่อนก็จะให้ลูกก่อน จะไหนอ่า เกิดหลังก็จะให้ลูกหลัง นะครับ แค่นี้นะครับ เรารอติดตามติดตามนะครับ ติดตามว่าลูกแตงโมจะโตไหมนะครับ ติดตามแปลงนี้นะครับ เพราะว่าหยอดเมล็ดนะครับ หยอดเมล็ดในช่วงฤดูนี้นะครับ ก็จะให้ลูกโตแค่ไหน ต้นก็ไม่ใหญ่ ต้นก็เล็กๆ ข้อก็ทางทีๆนะครับ ข้อแตงเขาก็ทีๆนะครับ ดูเลยครับ ข้อเขาทีๆมากเลยนะครับ แล้วเราคอยติดตามนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ